คลิปนี้นะครับลุงช่างจะมาพูดถึงว่าต่อเติมชั้นลอยตึกแถวยังไงให้ปลอดภัยแข็งแรงเอาตัวอย่างของจริงให้ดูเลยนี่คือตึกสำนักงานคุยกับลุงช่างที่เพชรบุรีอ่ะให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้ทำไปเมื่อแปดปีที่แล้วแล้วนะอ่าตรงนี้เดิมไม่มีเห็นไหมเราต้องการพื้นตัวนี้ใช้พื้นสำเร็จรูปครับตัวนี้พื้นสำเร็จรูปอ่าเห็นแล้วรู้เลยตัวโครงสร้างที่มาใช้ก็ใช้เป็นคานเหล็กนี่จะเห็นตัวนี้เลยนี่นี่กล้องกล้องแพนมาตัวนี้นี่เป็น wide flange ตัวนี้นะครับเป็น wide flange ตัวนี้นะแล้วก็ยึดกับเสารับแผ่นพื้นส่วนอีกฝั่งนี้มีคานอยู่แล้วนี่มีคานอยู่แล้วคานปูนอยู่แล้วก็ใช้เป็นเหล็กตัว C แล้วใช้เป็นโบตัวนี้เป็น chemical bolt นะครับเนี่ยยิงเข้าไปน่าจะใช้ประมาณแปดตัวนะเพื่อเสริมความแข็งแรงให้คานตัวนี้แล้วทำเป็นบ่ารับพื้นตัวนี้ด้วยแล้วก็เทท็อปปิ้งจบนี่คือการทำแบบคอนกรีตอ่านี้ทำไว้แข็งแรงไว้เลยตั้งแต่แปดปีสิบปีที่แล้วส่วนตัวนี้ออกแบบไว้ให้ยื่นออกมาก็เลยต้องมีคานตัวนี้ก็เป็นคาน wide flange คู่อ่ามันดูตัวนั้นตัวนี้จะได้ยื่นออกมาได้เห็นไหมครับมันจะวิ่งไม่ได้ชนเสามันจะวิ่งแนบเสามาสองฝั่งฝั่งนี้ไม่ยื่นก็หยุดตรงนี้ฝั่งนี้ยื่นก็ยื่นออกมาอีกสองเมตรเห็นไหมแต่ ขยายพื้นที่เพิ่มอีก <laughs> นะก็เลยเพิ่มพื้นที่ชั้นลอยชั้นสองอีกมามาดูปีนี้ลุงช่างจะรีโนเวทสำนักงานใหม่นะครับก็จะย้ายสำนักงานลงมาชั้นสองเดิมที่นี่เป็นคาเฟ่ก็ไม่เอาละนะครับเปลี่ยนเป็นสำนักงานทั้งหมดพื้นที่ข้างล่างนี่ก็อยากจะทำเป็นห้องประชุมใหญ่ๆทีนี้ตรงนี้มันโบไงมันโบไงก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นทำพื้นสิเราจะได้ใช้พื้นด้านบนด้วยแล้วก็เป็นปิดห้องข้างล่างด้วยก็ต้องทำพื้นขึ้นมาในบล็อกนี้แต่เนื่องจากมันเป็นอาคารที่ เราใช้งานอยู่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราไม่เอางานเปียกไม่เอางานเปียกคือไม่เอางานคอนกรีตเลยมันช้าแล้วมันเละเทะต้องเป็นงานแห้งเท่านั้นก็ต้องเป็นงานโครงสร้างเหล็กเป็นหลักนี่ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งลุงช่างจะอธิบายการรับน้ำหนักของ พื้นแบบนี้ให้ฟังที่ต้องทำคลิปนี้จริงๆแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไปเห็นคลิปในในในแพลตฟอร์มอ่ะที่ช่างหลายๆคนทำอ่ะทำบ้านใช้เป็นโครงสร้างเหล็กเป็นตรงเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันผิดพูดตรงๆเลยอ่ะอธิบายผิดเรื่องการรับแรงอ่ะแล้วก็ขัดใจก็เลยบอกงั้นเราทำคลิปของเราคงจะไม่ไปคอมเมนต์ใครอ่ะมาดูกันว่าโครงสร้างเหล็กแบบนี้สมมุติเรามีช่องว่างเราอยากจะต่อเติมเนี้ยคำแนะนำก็คือทำเป็นงานแห้งใช้โครงสร้างเหล็กเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ก่อนเลยครับพื้น พื้นนะครับก็แนะนำเป็นซีเมนต์บอร์ดแล้วก็แนะนำที่ ยี่สิบ มิลถึง ยี่สิบห้า มิลในกรณีที่เราทำพื้นนะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยต้องรับน้ำหนักพอสมควรลุงช่างใช้ ยี่สิบ มิลเวลาคนไปเดินบนนี้นะครับพื้นตัวนี้รับก่อนเลย นะแต่ตัวที่รับน้ำหนักตัวถัดมาแล้วก็สำคัญคือเหล็กตัวนี้ครับมาดูตัวนี้ก่อนเลย นี่ที่วิ่งยาวๆนี่ห่างกันทุกๆสี่สิบเซนนี่ลุงช่างใช้เหล็กกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบเลยมั้งตัวนี้นะครับ หนาปึกเลยนี่ดูตัวนี้เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ครับคือตัวทำงานหลักเลยที่ถ้าเป็นบ้านไม้ตัวนี้คือตรงไม้เลยคือรับน้ำหนักต่อจากพื้นเลยพื้นก็จะทำงานคล้ายๆว่าน้ำหนักลงมาบนพื้นเนี่ยครับจากครึ่งนี้มาถึงครึ่งนี้ก็รับด้วยตรงตัวนี้เห็นไหมตรงตัวนี้เพราะนั้นตรงจะเป็นตัวสำคัญที่ต้องออกแบบให้ดีพื้นจะยวบไม่ยวบจะแข็งไม่แข็งก็อยู่ที่ตรงตัวนี้อ่าเดี๋ยวลุงช่างใช้ใหญ่มากไม่มีใครใช้เลยที่เพชรบุรีเหล็กขนาดนี้เพราะต้องการให้เดินแล้วไม่รู้สึกยวบแล้วก็ไม่ให้ข้างล่างรู้สึกว่าข้างบนมีคนเดินอ่าก็ยอมใช้ใหญ่นะครับเหล็กใหญ่เลยส่วนตัวซอยเล็กๆนี่ นะครับเป็นตัวที่ใช้ทั้งยึดตัวตรงนะให้มันทำงานร่วมกันและก็เป็นตัวรับน้ำหนักพื้นแล้วก็มาถ่ายต่อให้ตรง อีกทีหนึ่งตัวเนี้ยก็ทำงานคล้ายๆคานใส่ตัวนี้หรือไม่ใส่ก็ก็ได้นะครับก็ได้หมายถึงพื้นแล้วก็มาตรงเลยได้ไหมได้แต่ใส่ดีกว่านะครับจะแข็งแรงกว่าที่ลุงช่างเห็นคนบอกเฮ้ยไอไอไอตรงเนี้ย ไอตัวเนี้ย เอามาเอามาแปะข้างล่างแล้วบอกว่าจะช่วยทำให้แข็งแรงมันไม่เกี่ยวเลยมันต้องไปอยู่ในที่ที่มันตำแหน่งที่มันทำงานมันถึงจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นตัวโครงสร้างหลักคือตรงถัดจากตรงก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนู้นต้องมีอะไรรับตรงง่ายๆก็คือคานนั่นเองรอบนี้ครับลุงช่างไม่ใช้ไม่ใช้ไวแฟงอ่าใช้จะใช้อะไรก็ได้นะไม่เลือกที่จะใช้ไวแฟงเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะถ้าสั่งไวแฟงรอนานแล้วก็น้ำหนักจะเยอะแพงก็เลยเลือกเอาถ้างั้นทำเป็นโครงถักนะรอบนี้ทำเป็นโครงถักให้ดูเห็นไหมครับใช้เหล็กสองนิ้วเองนะเนี่ยเนี่ยสองนิ้วเนี่ยสองนิ้ว เหล็กสองนิ้วหมดเลยอ่าเอามาถักเป็นโครงพอเหล็กนะครับเอามาถักเป็นโครงอ่ะเขาจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมหาศาลเราเรียกเนี่ยเวลาบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้แข็งก็ทำเป็นโครงสิเห็นไหมก็ถักเป็นโครงแล้วก็รับตัวนี้ครับรับตรงรับตรงมาถ่ายลงน้ำหนักลงเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนคานวิ่งเข้าไปหาอะไรครับหาเสานี้หาเสานี้เอ้าแล้วถ่ายน้ำหนักทั้งหมดเข้าไปเสายังไงนี่ไงครับยิงเพลทเข้าไปแล้วก็ใช้พุกแต่แนะนำนะครับเคสแบบนี้รับพื้นรับอะไรแบบนี้ควรจะใช้ chemical พุกหรือเขาเรียกว่าพุกเคมีนะไม่แนะนำให้ใช้พุกเบ่งพุกอะไรนะครับเพราะว่ามันขยับได้อันนั้นใช้งานอื่นทั่วไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่รับน้ำหนักเยอะๆแนะนำให้เป็น chemical มันแพงกว่าอีกนิดเดียวนี่ตัวนี้เป็น สิบสอง มิล chemical นะครับนี่แล้วก็มีตัวประกับข้างเห็นไหมครับนะฝั่งนี้เป็นทัดไหมไม่ครับฝั่งนี้มันมีคานอยู่แล้วลุงช่างก็ใช้เหล็กตัว C แบบเหมือนเดียวกับฝั่งนู้นนะแล้วก็ยิงเสริมความแข็งแรงเข้าไปด้วย chemical อีกแปดตัวนะเห็นไหมก็จะได้โครงสร้างแบบนี้มาแน่นปึ๊กเลยเดินนี่ไม่รู้สึกเลยถามว่าใช้เหล็กน้อย เล็กกว่านี้บางกว่านี้เนี่ยทำได้ไหมเห็นช่างเขาทำกันเยอะแยะได้ครับแต่มันจะอ่อนมันจะยวบยาบยวบยาบนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วกันนะว่าอยากได้พื้นแบบไหนนี่อธิบายถึงการทำงานของโครงสร้างพื้นลักษณะนี้จะได้เข้าใจให้ถูกต้องก็ต้องเลือกใช้วิธีอธิบายด้วยตัวเองคงจะไม่เลือกใช้วิธีไปคอมเมนต์ที่ที่ของคนอื่นนะครับมันเป็นที่ของเขานะใครมีคำถามสงสัยอ่ะก็ถามมาถ้าไม่แน่ใจว่าที่จะทำแบบนี้ถูกต้องไหมถามมาให้ความสำคัญกับโครงสร้างเยอะๆนะครับเวลามันผิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างที่ควรจะเป็นเดี๋ยวมันจะอันตรายโอเคนะครับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อจะอธิบายลักษณะการต่อเติมโดยเฉพาะ ตึกแถวเลยเอาง่ายๆนะครับเอาไปเป็นไอเดียไปเป็นแบบอย่างได้เอาให้ช่างดูก็ได้เห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ซับตะไคร้ไว้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ